เนี่ยฮะ
ใช่ไหม อธิบายหน่อย <laughs> อยากรู้
โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
วันนี้พวกเราสองคนนะครับจะไปตะลุยกินที่ย่าน Dazaifu ที่ฟุกุโอกะนะครับบอกเลยนะครับว่ามีร้านอร่อยเพียบเลย ปักหมุดตามรอไปกินได้เลยนะครับเพื่อนๆ
วิธีเดินทางไป Dazaifu นะคะ เดินทางได้หลายวิธีค่ะ แต่คนส่วนใหญ่จะเลือกเดินทางจากฮากาตะ เพราะมีรถบัสวิ่งตรงจากฮากาตะเนี่ยไปถึงสถานี Dazaifu คือสถานีที่ใกล้ศาลเจ้ามากที่สุดค่ะ
นี่ครับ
ใช่
ทูดาไซฟุส่วนนี้ก็ไปฟุกุโอกะ ขึ้นมาแล้ว
เร่งมากเลยนะคะ
ไวมาก ยังไม่ได้ซื้อน้ำมาซื้อ
เนอ
อยากกินกาแฟเย็นกดกาแฟร้อนอีก รีบเกินอ่ะ
มันไวมากก็ต้องรีบขึ้นมาเพราะว่า
มาเที่ยวนี้พอดีไง
เขาจะขึ้นเลย610 เยนเองอะ
อืม
จริงๆมันเหมือนจะมีทุก10
นั่ง
นาทีเลยนะ ถ้าเราจะไปตอน10:40ก็ได้ ถึงแล้วค่ะ และนี่คือสถานี Dazaifu
ไปถึงแล้วยังไงดี
ถึงแล้วคุณจูอยากทำอะไรก่อนไหว้ศาลเจ้าก่อนหรือว่าจะเดินกินก่อน
หิวอ่ะ กิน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 
แต่กินก่อนมีให้เลือกอย่างเดียว ตามคุณหนูนามากิน
เดี๋ยวเดี๋ยว มีให้เลือกอย่างเดียวคือไม่ได้เลือก
ใช่
เท่ากับว่ามัดมือชกว่าต้องไปกิน
ตามคุณหนูนามากินก็คือเราจะกินสตรีทฟู้ดกันก่อนเราจะพาเธอไปศาลเจ้าไปไหว้นิดนึงแล้วหลังจากนั้นเราค่อยหาอะไรอร่อยกินนะคะ
อืม ได้เลย
เรามีแต่กินกินกิน กิน
ไม่ใช่ผมนะ ที่พาอ้วนแต่เป็นเขาเอง
จากสถานีมีสองฝั่งนะคะ ก็คือฝั่งด้านซ้ายและฝั่งด้านขวา เดี๋ยวเราจะไปเดินด้านซ้ายก่อน
อืม
เพราะว่ามันมีร้านร้านหนึ่งเป็นครกเก้เนื้อวัวที่อร่อย แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าสองข้างทางเนี่ยมันมีร้านน่ากินเยอะมากๆเดี๋ยวเราเอาเป็นว่านอกจากร้านที่มันดังๆแล้วอะเราอยากกินอะไรอะ
อืม
เราก็เดินซื้อเลยให้คนได้ดูกัน
อืม
น่าจะข้างหน้านั้นหรือเปล่า
ร้าน
number one อะ
ร้านธงแดงไหม
ใช่
เดี๋ยวถึงแล้วไป
หิวแล้ว
เออ
Beef potato เหรอว่าเป็น cheese beef potato อันนี้เนาะ
เอานี่เลยนะใช่
one beef potato please 200 เยน ใช่มา ร้านนี้เนี่ยนะ คุณหนูนาเขารอคอยแล้วเขาก็ป้ายยาคุณจูเนียร์มาตั้งแต่แบบยังไม่ถึงที่เนี่ยว่าแบบต้องมากินนะร้านนี้มันดีนะ
เขาบอกให้มาก่อนบ่ายใช่ไหม
ใช่มาก่อนเที่ยงนะคะ เพราะว่าช่วงเที่ยงเนี่ยคนมันจะเยอะมากแล้วถ้าเกิดเรามาช้าเนี่ย
ร้านจะปิด
อะไรบางอย่างมันอาจจะหมด
อืม ไหนดูหน่อยสิ
หน้าตาเป็นอย่างนี้
อ่า
ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลย อืม
เนี่ยฮะ
อร่อย อร่อยเลย
จริงเปล่า
อร่อย มีความหวาน มีมันฝรั่ง แล้วก็มีเนื้อรสชาติเนื้อ แต่ส่วนใหญ่เรารู้สึกว่า มันฝรั่งมันจะค่อนข้างเยอะกว่าเนื้อนิดหน่อย แต่รสชาติออกมาเริ่มอร่อยเหมือนแกง มันฝรั่งกับเนื้อ
ร้อนอยู่เลยอ่ะชิมดีกว่า
ใช่ อร่อย เห็นไหมบอกแล้ว
มันเป็นคอกเก้อะเนาะมันก็ต้องเป็นมันฝรั่งนำอ่ะ
ใช่ อืม อืม
อร่อยดีอันเนี้ย ควรนะมาก็ควรจะต้องมากินอ่ะถ้าไม่แล้วก็ไม่ต้องรอคิวนานด้วย
อร่อยไหม ใช่ อืม
ยังร้อนๆอยู่เลยโคตรอร่อย
อร่อยเนาะ
อืม
เขาบอกแล้วว่าอร่อย
ปรุงรสได้โคตรดีเลยอ่ะ
จริงนางปรุงละมุนมากเลยอะนัว
จริงๆมันมีอีกหลายรสเลยอ่ะมีไข่เมนไทโกะ
ใช่ มีปู
มีปูมีอะไรอ่ะไก่แฮมเต็มเลย
ไก่
แต่ว่าเขาดังเนื้อนะก็เลยต้องกินเนื้อ
อืม เนี่ย เมื่อกี้อ่านไปให้ดูว่านักเรียนอะถึงได้เยอะมากเลยที่นี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าที่นี่มันคือศาลเจ้า Dazaifu ค่ะ ศาลเจ้า Dazaifu มีขึ้นชื่อเรื่องการสอบการเรียน เด็กๆก็เลยมาขอพรเรื่องการสอบการเรียนกัน
อ๋อ
นะ
มูเตลูเหมือนบ้าน่เรานี่
ใช มูเตลูเรื่องการสอบเด็กเต็มเลยเห็นเปล่า
อ๋อที่มานี่ไม่ใช่ใกล้โรงเรียนแต่
เปล่ามูเตลูเรื่องสอบจ้า
มาขอพรให้สอบผ่าน อ๋อ โอเคนี่ อันนี้อะไรนะ
อันนี้คือมันจะเป็นเหมือน
ข้าวปั้น
ข้าวปั้นเมนไทโกะนะคะ
อืม
เขาแบบเหมือนโอนิกิริอะไรประมาณนั้น ซึ่งเขาบอกว่าก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ขึ้นชื่อ ต้องลองชิม โดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยชอบเมนไทโกะสักเท่าไหร่ แต่เมนไทโกะเนี่ยถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของฟุกุโอกะ เบฟชอบกินไหมเมนไทโกะ
ไป ชอบอร่อยโก
จริงเหรอ
ก็นี่เรามาอยู่หน้าร้านโอนิกิข้างในร้านดีกว่าโอนิกิรินะครับ
ข้างในร้านมันจะมีเป็น shelf เก้าอี้ให้เราแบบยืนกินกันได้อะน่ารักมากเลยอะ
เชลโตเชลโต
อย่างคุณดูหน้าเมื่อกี้กินไปแล้ว ตัวไข่ปลามันจะมีความเผ็ดๆหน่อยอะ
เหรอ
อร่อยมากเลยอะมีความเผ็ดแล้วก็เค็มในรสชาติที่กำลังดีมากพี่จู
เผ็ดด้วยเหรอ เหรอ
ไม่เค็มปีดีอร่อย ข้าวร้อนๆมีสาหร่ายและข้าวอะย่างมาโคตรดีพี่จูกิน
ขอชิมหน่อยไม่เชื่อหรอก
ไม่ใช่หรอก กินให้โดนไข่ปลานะ อืม เป็นไง
อืมอืม
ใช่ไหม
อืม
อร่อย
อืมอืม
ไม่เค็มจนเกินไป แล้วก็มีความ spicy นิดๆอะตรงเมนไทโกะ แล้วมีใบโอบะด้วยใช่ไหมหอมมาก
อืม อร่อยดีนะ เท่าไหร่ 290 เยน
ดี ใช่290 เยนถูกมาก ก็คือเดินกินได้เลยอะ
พอๆกับ พอๆกับโคเกรเมื่อกี้เลย
โอเคก็200 200 เยน250 เยนประมาณนั้น อันเนี้ยจะเป็นเหมือน ไม่รู้ว่าเป็นเซมเบ้หรือเป็นโมจิ แต่ว่าเป็นนุ่มๆแบบ
เออ
ภาพดูเหมือนจะแข็งแต่กัดไปแล้วมันหยุ่นๆนิดนึงนะข้างในอ่ะ
เหมือนเนื้อเลยอ่ะดูดิ
ราดซอสโชยุนะคะ ซอสหวาน ส่วนอันนี้ก็เหมือนเป็นเซมเบ้ และตรงเนี้ยจะเป็นพริก พริกกับผงยูสุนิดหน่อย
อืม
อร่อย
กรอบกรึบ
กรอบกรึบ
อืม
อธิบายหน่อย <laughs> อยากรู้
ขอเคี้ยวก่อนนะเหมือนกิน vegetarian อ่ะ
อืม
เหมือนเป็นแบบมังสวิรัติอ่ะกินเหมือนจะเป็นของคาวแต่ก็ไม่ใช่คาวจะหวานก็ไม่ใช่หวานอ่ะ
เออ
แต่มันก็อร่อยดีแปลกๆอ่ะ
เหมือนโมจิหรือเหมือนเซมเบ้
คล้ายๆ โมจิ
อืม
คล้ายๆโมจิแต่ว่ารสชาติเป็นรสชาติเซมเบ้
รู้สึกเป็นไงบ้าง อันนี้ ก็ควรต้องลองเนาะ
อันเนี้ย อันนี้ต้องลองเพราะว่า
ต้องลองจะได้รู้ว่าแปลกดี
อันเนี้ยมันแปลกเว้ยเพราะเรา ไม่รู้ว่าเราไม่เคยกินอ่ะแต่เซมเบ้เพื่อนๆหากินในซูเปอร์ได้ไง
อืม
ขนมขึ้นชื่อที่ห้ามพลาดเมื่อมาดาไซฟุก็คือขนมโมจิย่างไส้ถั่วแดงร้อนๆ หรือเรียกว่าโอเมกาเอะโมจิของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ
เหมือนเป็นแป้งข้าวนะ แป้งโมจิ ไม่รู้มีไส้หรือเปล่า น่าจะเป็นไส้ถั่วแดงเดาว่า อืม โมจิสด
อืม
อร่อย ข้างในไส้ถั่วแดง อร่อยมาก ร้อนๆเลย
อร่อยไหม
อันนี้ดี
นี่
ให้อันนี้กับโคเก้วันนี้
เหรอ
อร่อย
ไม่เชื่อหรอก
ลอง
ดมสิ นี่ครับ
อร่อย
อื
โมจิสดร้อนๆเลย
ม
แล้วข้างในไส้ถั่วแดงไม่หวานขนาดนั้น อร่อยมาก
อืมขออีกคำหนึ่ง เว้ยอร่อยว่ะ
อร่อย
อร่อยเพราะมันไม่หวานมากเลยแหละ
ใช่ แล้วโมจิแบบหอมมาก เพราะมันสดไง และที่สำคัญคืออันเนี้ย
อืม
ไปที่ร้านไหนก็จะเห็นขายอันนี้เยอะมาก เพราะว่ามันคือของขึ้นชื่อ
อืม
ของที่เมืองดาไซฟุก็คือเป็นโมจิสด แล้วก็ข้างในจะเป็นอย่างนี้
ย่าง
ใช่โมจิย่าง
โอ้โคตรอร่อยอ่ะ โคตรอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
ไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างของที่นี่นะคะก็คือ Starbucks ค่ะ Starbucks ของที่นี่นะคะ ถือได้ว่าเป็น1ใน 10 สาขาที่ตกแต่งด้วยการเอาท่อนไม้มาวางเรียงซ้อนๆกันให้ดูกลมกลืนกับธรรมชาติค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาได้สถาปนิกชื่อดังชาวญี่ปุ่นคุณเคนโกคุมะ โดยจะใช้ท่อนไม้ประมาณ 1-4 เซนติเมตร 2,000 ท่อนมาต่อกัน ตกแต่งตั้งแต่หน้าร้านนะคะ ยาวไปจนสุดปลายหลังร้านเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่ต้องมาถ่ายรูปให้ได้เลยนะคะ
อืมอร่อย นี่เหมือนนมเปรี้ยวรสสตรอเบอรี่ แล้วตรงนี้น่าจะเป็น soft cream วานิลา
อืม เบาๆเหมือนโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
นะ เออ
<laughs> ก็อร่อยดี
ใช่อร่อย
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราไม่ได้มาศาลเจ้าเพราะว่าเรากะว่าจะรวบตึงการไหว้ขอพรเนี่ยวันสุดท้ายวันเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวกินตรงเนี้ยเสร็จนะครับเราจะกลับเข้าไปกินข้าวในตัวฟุกุโอกะ อันนี้คือเป็นการลองท้องพาเพื่อนๆมาดูสตรีทฟู้ดนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบแวะมาอยากลองกินอาหารแปลกๆใหม่ๆ อย่างเช่นแบบที่เรากินไปเมื่อกี้พวกโมจิย่างเซมเบ้ย่าง <laughs> หรือว่าพวกครอกเก้เนื้ออะไรเงี้ย
เออเซมเบ้ คอกเก้อื่นๆแต่ว่า
ผมว่าก็
ไอเนี่ยโอนิกิริเมนไทโกะจริงๆต้องบอกว่าสองอย่างที่ชอบที่สุดนะ ก็คือไอขนมโมจิที่ไส้เป็นถั่วแดงกับ คอกเก้พี่เบลชอบไหม
จริงๆผมชอบหมดเลยนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยได้กินอะไม่เคยได้
อะไรแปลกๆแบบนี้ใช่ไหม
ไม่ค่อยได้เคยกินจริงๆก็มีอีกหลายร้านนะ อย่างสตรอเบอรี่ไดฟุกุใหญ่ๆที่เราเคยไปกินที่ซึกิจิอ่ะมันก็มีแบบที่เป็นเสียบไม้กินกับถั่วแดงด้วยนะ
ใช่ เออ
นี่คือบรรยากาศศาลเจ้า Dazaifu นะ นี่คือทางเข้านะครับเพื่อนๆ
ระหว่างทางเดินไปศาลเจ้านะคะสองข้างทางจะมีขายขนมอาหารของที่ระลึกมากมายค่ะ ขนมขึ้นชื่อที่ห้ามพลาดเมื่อมา Dazaifu ก็คือขนมโมจิย่างไส้ถั่วแดงร้อนๆหรือเรียกว่าโอเมกาเอะโมจิของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ไดฟุกุค่ะ เดินผ่านแล้วก็เลยซื้อซะเลยนะคะ เพราะว่ามันดูน่ากินมากวันนี้นี่เห็นปะชั้นสตรอเบอรี่อันนี้คือเป็นโมจิโมจิเสร็จแล้วเป็นครีมคัสตาร์ดแล้วก็เป็นแป้งกรอบข้างนอกค่ะ อืม
เป็นไง
อร่อยมากสตรอเบอรี่อร่อยมากสตรอเบอรี่ลูกเบ้อเร่อเลยแล้วอร่อยมากอ่ะ เปรี้ยวหวานกำลังดีแบบดีมากอ่ะ สตรอเบอรี่นะ วัน
ทำอะไรครับ
มากินข้าวเที่ยงค่ะ
ข้าวเช้าดีกว่าไหม
ข้าวเช้าข้าวมื้อแรกของเราก็เป็นร้านใต้โรงแรมเราเลยนะคะ จริงๆอันเนี้ มันควรจะต้องเป็น อูนิ
ไข่อูนิ
แต่ไม่มีอูนิก็เลยได้เป็นเมนไทโกะแล้วรู้สึกไม่ไหวกับเมนไทโกะแล้วว่ามันเค็มแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองชิมดู
แต่ โหไม่มีไข่แล้วน่ากินว่ะ
นี่คือรสชาติที่ถูกต้อง
อร่อยเลย
ระวังนะ เสื้อสีขาวระวังโชยุดี
ก็เป็นข้าวหน้าด้งปกตินี่แหละ
ๆอืม
ชิมปลา
ก็โอเคนะ
ปลานางทำดีนะ
อืม ปูเป็นไง เมนไทโกะอย่าจิ้มเยอะเค็ม
ไม่เคยมากกินได้อยู่ปู
จริงเหรอ ปูเลิศเหรอ อืม ถือว่าผ่านไหมคะมือนี้
อร่อย
อ่ะ อืมปูดีมาก
หวานเจี๊ยบ
โอเค ไปกินกันไหม
กินดีกว่า
โอเค
ก็นี่คือทั้งหมดของ Dazaifu ในคลิปนี้นะครับ แต่ว่าคลิปหน้าเนี่ยอาจจะขอ pause ญี่ปุ่นไว้ก่อนนะครับ พวกผมจะพาไปเที่ยว unseen สวิตเซอร์แลนด์ช่วงซัมเมอร์ครับ บอกเลยไปมา 10 วันโคตรจะฟินเลยครับ ยาวๆ 2 EP นะครับเพื่อนๆ รอติดตามให้ดีครับ เจอกัน